สวัสดีครับ Anews Time นำทุกท่านมาติดตามความคืบหน้าเกี่ยวกับมาตรการเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรกันนะครับสำหรับคลิปนี้นำคำถามคำตอบจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชน ท่านใดที่สงสัยว่า คุณสมบัติแบบใดคุณสมบัติแบบไหนนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าเกณฑ์ผ่านเกณฑ์ได้รับเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกรด้วยเดี๋ยวมาฟังกันทีละคำถามทีละคำตอบกันเลยนะครับ สืบเนื่องมาจาก มาตรการเยียวยาเกษตรกรนะครับที่ทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.นะครับได้เริ่มมีการทยอยโอนเงิน จ่ายเงินเยียวยาให้กับเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนนะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคม 2563 สำหรับเกษตรกรที่จะได้รับสิทธินั้นนะครับจะต้องไม่ซ้ำซ้อนกับมาตรการ เราไม่ทิ้งกันทั้งนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการตอบคำถามในโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับหรือโควิด -19 เอาไว้ดังนี้นะครับไล่กันไปทีละข้อเลยนะครับ คำถามที่1นะครับเกษตรกรที่ได้รับเงินเยียวยา นี้แล้วหมายถึงว่าได้รับเงินเยียวยา ของเกษตรกรนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยอื่นๆอีกหรือไม่นะครับสมมติผมเป็นหัวหน้าครัวเรือนผมได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนแล้วนะครับผมมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยอื่นๆอีกไหมเช่นชดเชยรายได้ชดเชยภัยแล้งนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตอบคำถามในข้อนี้ว่าเกษตรกรยังมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยอื่นๆเกษตรกรยังมีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยอื่นๆ ตามเงื่อนไขที่กำหนดเช่นเดิมนะครับ ฟังให้เข้าใจนะครับมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินชดเชยอื่นๆแต่ก็ จะต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หรือว่าตามเงื่อนไขที่ภาครัฐได้กำหนด นะครับไม่ใช่ว่าบอกว่าได้แล้วได้เลยนะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับคำถามข้อที่1ผมอธิบายเพิ่มเติมให้ คำถามข้อที่2นะครับถามว่าสำหรับ ครัวเรือนเกษตรกรมีสมาชิก5คน นะครับ คุณพ่อ ขึ้นทะเบียนเป็นเกษตรกร คุณลูกมีอาชีพเป็นหมอนวด แล้วก็ได้รับเงินจากโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้วนะครับในกรณีนี้หัวหน้าครัวเรือน ก็คือคุณพ่อที่เป็นเกษตรกรจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่ มีสมาชิก5คนนะคุณลูกเป็นหมอนวด นะครับได้รับเงิน เยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันละ ถามว่าคุณพ่อที่เป็นเกษตรกรที่เป็นหัวหน้า ครัวเรือนเนี่ยนะครับจะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบว่านะครับ ได้รับสิทธิ์ครับคุณพ่อได้รับสิทธิ์เนื่องจากโครงการจะให้สิทธิ์เยียวยาแก่เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่กำหนดเพราะฉะนั้นถ้าคุณพ่อที่บอกว่าเป็นเกษตรกรนะครับมีอาชีพเป็นเกษตรกรเนี่ยได้ขึ้นทะเบียนหรือว่าปรับปรุงทะเบียนของเกษตรกร กับหน่วยงานที่กำหนดไม่ว่าจะเป็น เกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะครับของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือว่าจะเป็นปศุสัตว์ ประมงยางพารานะครับหรือจำพวก อ้อยน้ำตาลอะไรก็ว่ากันไปนะครับคือถ้าได้ขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนให้มันเป็นปัจจุบันตามที่รัฐเขากำหนดเนี่ยซึ่งที่ผ่านมา ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดให้มีการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเนี่ย ภายในวันที่ 15 พฤษภาคม 2563 เป็นต้นมา ที่ผ่านมาขออภัยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้หมดเขตแล้วนะครับหมดเขตการขึ้นทะเบียนหมดเขตการปรับปรุงทะเบียนแล้วนะครับเพราะฉะนั้น ในส่วนที่ยังสามารถกระทำได้อยู่สำหรับ กลุ่มที่ต้องการจะรับเงินเยียวยาในภาคของเกษตรกรเนี่ยคือกลุ่มที่ ปลูกพืชแต่ว่า ยังต้องรอฝนคือปลูกพืชเราขึ้นทะเบียนว่าปลูกพืชแต่ว่ามันเป็นพืชที่ต้องรอฝนก็คืออย่างเช่นทำนานาปีฝนยังไม่ตกก็ทำนาไม่ได้นะครับอันนี้ก็ขยายเวลาไปจนถึงช่วงเดือนมิถุนายนเพราะนั้นช่วงเดือนมิถุนายนถ้าเกิดมันฝนตกท่านสามารถหว่านไถดำนาได้ท่านก็รีบไปแจ้ง เกษตรอำเภอนะครับให้มาเก็บหลักฐานการทำเกษตรของท่านแล้วก็ท่านก็จะได้รับสิทธิ์ในมาตรการนี้ด้วยก็จะเป็นล็อต ในการพิจารณาถัดไปในช่วงเดือนมิถุนายนแล้วก็จะได้ไปรับเงินในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะผมอธิบายเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นถ้า ในครอบครัวหนึ่งไม่ว่าจะเป็น2คน3คน4คน5คนนะครับถ้าลูกๆเนี่ยไปรับเงินจากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันแล้วส่วนคุณพ่อหรือคุณแม่ที่เป็นหัวหน้าครอบครัวแล้วก็เป็นเกษตรกรด้วยนะครับก็ยังได้รับสิทธิ์นะครับขอแต่เพียงว่าข้อแม้ก็คือท่านจะต้องไปขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรให้ถูกต้องตามที่ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขากำหนดนั่นเองนะครับอ่ะไปกันที่คำถามที่3นะครับคำถามที่3ถามว่ากรณีคุณพ่อ ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร ด้านปลูกพืช นะครับแล้วก็ในส่วนของคุณลูกนะครับ มีการเลี้ยงโค5ตัว แล้วก็ได้ไปขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์เอาไว้ จะได้รับสิทธิเยียวยาหรือไม่ นะครับ จะได้รับสิทธิเยียวยาหรือไม่ หลายคนคอมเมนต์เข้ามาสอบถามผมเหมือนกันว่าพ่อทำนาหรือทำสวน ผมเนี่ย มีเลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่10 กว่าตัว ผมจะได้รับสิทธิ์ไหมผมไปขึ้นทะเบียนกับกรมปศุสัตว์ไว้ ผมก็ตอบแบบว่า คือข้อมูลก่อนหน้านี้คือเราอ่านข้อมูลแค่ว่า กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยเขาให้สิทธิ์เฉพาะคนที่เป็นหัวหน้าครัวเรือนเท่านั้นส่วนสมาชิกในครัวเรือนเนี่ยคุณก็ไปขอรับสิทธิ์ เยียวยาอื่นๆเช่นเราไม่ทิ้งกันอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าในข้อที่3นี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบว่า กรณีที่ทั้งคุณพ่อและคุณลูก นะครับกรณีที่ว่าพ่อเป็นเกษตรกร ปลูกพืชส่วนลูกเป็นเกษตรกรปศุสัตว์ นะครับเลี้ยงโค5ตัว ได้มีการขึ้นทะเบียนถูกต้องเรียบร้อยในกรณีนี้กระทรวงเกษตรบอกว่าจะได้รับสิทธิ์เยียวยา จะได้รับสิทธิ์เยียวยาทั้งสองคนนะครับทั้งนี้ทั้งสองคนต้องไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาในโครงการเราไม่ทิ้งกันก็หมายถึงว่าคุณพ่อหรือคุณลูกเนี่ย จะต้องไม่ได้รับสิทธิ์เยียวยาจากมาตรการเราไม่ทิ้งกันแล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ได้รับเงินบำนาญแล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ที่ ได้รับสิทธิ์จากประกันสังคม เพราะนั้นถ้าเกิดว่าไม่ซ้ำซ้อนจากมาตรการอื่นทั้งคุณพ่อและคุณลูกมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยา เกษตรกร อันนี้เป็นกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ตอบนะครับนะผมไม่ได้เป็นคนตอบนะครับข้อมูลนี้ก็เอามาจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพราะนั้น เดี๋ยวตอนท้ายผมจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ให้ท่านได้ไปโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมนะครับเผื่อใครที่ขึ้นทะเบียนไว้ถูกต้องแล้วมีความกังวลว่าเอ๊ะฉันจะได้หรือเปล่าหรือว่าเขาให้เฉพาะหัวหน้าครัวเรือนอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไป ติดตามกันในช่วงท้าย มาถึงข้อสุดท้ายครับข้อที่4ต่อคำถามที่ว่าลูกหลานเกษตรกรนะครับลูกหลานเกษตรกรที่ถูกปฏิเสธจากโครงการเราไม่ทิ้งกัน ซึ่งลงทะเบียนว่าเป็นเกษตรกร จะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาเกษตรกรนี้หรือไม่ความหมายของคำถามนี้ก็คือ เช่นผมเป็นลูก นะครับผมเป็นลูกแล้วก็ มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มีพี่ๆ 3-4 คน นะครับ คุณพ่อเนี่ยไปลงทะเบียน รับเงินเยียวยาในส่วนของเกษตรกร ส่วนลูกๆไปลงทะเบียนในมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน แต่ว่า ตอนกรอกอาชีพเนี่ยกรอกอาชีพว่าทำเกษตร พอกรอกอาชีพว่าทำเกษตรลงไปปุ๊บ โดนตัดสิทธิ์ เพราะว่าเป็นเกษตรกร ในกรณีนี้เนี่ย จะได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่า กระทรวงเกษตรตอบว่าได้ครับ ได้ครับ หากลูกหลานเกษตรกรผู้นั้นได้ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนตามโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คำตอบคือได้แต่มันก็ยังมีคำถามอีกใช่ไหมครับบอกว่าหากลูกหลานเกษตรกรผู้นั้น ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับหน่วยงานที่รับขึ้นทะเบียนตามโครงการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ ผมว่าคำถามคำตอบเนี่ยมันออกมาช้าไป ผมต้องขออภัยที่ผมไม่ได้ดูว่าคำถามคำตอบเนี่ยเขาถามตอบกันก่อนวันที่15พฤษภาคมหรือเปล่านะครับถ้าเขามาตอบกันหลังวันที่15พฤษภาคมเนี่ยข้อ4นะครับคำถามข้อ4มันจะไม่มีความหมายอะไรเลยเพราะว่าตอนนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยืนยันแล้วนะครับว่าไม่มีการเปิดให้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเกษตรกรใหม่หรือว่าไม่มีการเปิดรอบ2นั่นเอง <laughs> นะส่วนใครที่จะไปยื่นอุทธรณ์อะไรยังไงก็สามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์ได้นะครับก็สามารถที่จะไปยื่นอุทธรณ์ได้เพราะฉะนั้น ต่อคำถามข้อที่4นะครับ ลูกหลานที่โดนตัดสิทธิ์เป็นเกษตรกรเนี่ยผมแนะนำได้ตอนนี้คือท่านต้องไปยื่นอุทธรณ์แล้วแหละนะครับจะไปอุทธรณ์ที่ศูนย์ดำรงธรรมหรือจะไปอุทธรณ์ที่ สำนักงาน8แห่งหน่วยงานทั้ง8แห่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กำหนดนะครับให้รับเรื่องร้องเรียนอุทธรณ์นะครับหรือจะไปอุทธรณ์ในระบบก็ได้ นะครับอย่างที่บอกนะครับผมไม่ทันได้ดูว่า คำถามคำตอบทั้ง4ข้อเนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้มีการถามตอบกันก่อนวันที่15พฤษภาคมหรือเปล่า นะครับถ้ามาถามตอบหลังข้อที่4นี่จะไม่มีความหมายอะไรเลยนะครับเพราะว่าต่อให้ โดนตัดสิทธิ์จากมาตรการเยียวยาเราไม่ทิ้งกันสมมุติเขาโดนตัดสิทธิ์หลังวันที่15ล่ะจะให้ไปขึ้นทะเบียน กับหน่วยงานที่ รับขึ้นทะเบียนของกระทรวงเกษตรได้ทันได้อย่างไรถูกต้องไหมครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอดูความชัดเจนต่อไปนะครับนี่เป็นคำถามคำตอบในส่วนของผู้ที่ต้องการรับเงินเยียวยา เกษตรกร จากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยมอบหมายให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ยเป็นผู้โอนเงินจ่ายให้ซึ่งตอนนี้ก็ข่าวดีนะครับคือธกสโอนเงินทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดเสาร์อาทิตย์เริ่มตั้งแต่วันเสาร์ที่23คือวันนี้เป็นต้นไปนะครับจะมีการโอนทยอยโอนเงินทุกวันเพราะฉะนั้นกลุ่มแรกนะครับกลุ่มแรก3ล้านกว่าคนเนี่ยประมาณ 3.3 ล้านคนเนี่ยนะครับ จะได้รับการโอนเงินตั้งแต่วันที่15ไปจนถึงวันที่25พฤษภาคมนี่คือตามข้อมูลแรกที่ธกสแจ้งเอาไว้แต่ณตอนนี้นะครับถ้ามีการโอนเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ไม่แน่ว่าวันจันทร์นี้นะครับวันจันทร์ที่25พฤษภาคมเนี่ยก็อาจจะเป็นการเริ่ม ทยอยโอนของกลุ่มที่2คืออีก3ล้านกว่าคนนะครับอีก3ล้านกว่าคนแล้วก็เมื่อคืนนี้ผมก็ได้ทำคลิปลงไปให้แล้วในส่วนของ เกษตรกรที่เสียชีวิตนะครับกลุ่มแรกมีเสียชีวิต527คนกลุ่มที่2มีเสียชีวิตอีก 109,120 คนรวมทั้ง2กลุ่มเนี่ย 19,647 คนที่เสียชีวิตเพราะนั้น 100,000 กว่าคนนี้นะครับทางด้านของธกส.ก็จะส่งรายชื่อกลับมาให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อทำการเคลียร์สิทธิ์และก็ ติดตาม แจ้งให้กับทายาท นะครับมาเป็นผู้รับเงินแทนเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ เงินเยียวยาเกษตรกรแต่ก็ถือว่าทำงานได้รวดเร็วนะถ้าจะให้ผมพูดทิ้งท้ายตอนนี้คือถ้าเปรียบเทียบกับมาตรการเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท 3 เดือนกับเงินเยียวยาเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือนเหมือนกันเนี่ยผมรู้สึกว่าทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยทำงานได้รวดเร็ว มากกว่า กระทรวงการคลัง มันอาจจะเป็นเพราะว่า 1จำนวนคน นะของกระทรวงการคลังนี่คนลงทะเบียน 22 ล้านกว่าคนส่วนของ เกษตรเนี่ยมีขึ้นทะเบียนอยู่แล้วประมาณ 9 ล้านกว่าคน นะครับประมาณนี้คือมันมีฐานเดิมอยู่แล้วของเกษตรแค่ไปขึ้นทะเบียนไปปรับปรุงอะไรนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็อาจจะมีกลุ่มที่ตกหล่นเหมือนกันนะครับอ่ะก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้หากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เป็นเกษตรกรก็ดีหรือ ท่านอื่นๆที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็นะครับอย่าลืมช่วยกันกดแชร์ออกไปเยอะๆแล้วก็หากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำข่าวในโอกาสต่อไปขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ